ข้างนะอ่าสวยครับเจมี่วาร์ดี้ปล่อยบอลแล้วยังได้ครับวาร์ดี้เอาได้กระชากไปครั้งแรกในเกมนี้ครับตรงกลางมีแมดดิสัน แมดดิสันตรงนี้เข้าในฮะ แมดดิสันลูกนี้ตรงกลางวาร์ดี้แล้วยิง ไอ้ลูกนี้โอ้โหติบล็อกยิงซ้ำ เรียบร้อยครับเอามาครับเลสเตอร์สองหนึ่งครับ ทำได้ยูริตีน้ำมันตีน้ำมันมาแล้วครับทุกคนสองหนึ่งครับมาแล้วครับสิบหัวใจมาแล้วครับยูริตีน้ำมันทำได้ครับเลสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อหนึ่งครับสิบหัวใจมาแล้วทุกคนนะสองหนึ่งครับยูริตีน้ำมันนะต้องชมแล้วลูกนี้มาลุยสิบหัวใจให้ทุกคนมา มาครับสองประตูต่อหนึ่งครับเลสเตอร์ซิตี้ครับเจมส์แมดิสันให้กับแฮนสันดาก้ายิงมืดครับตีน้ำมันซ้ำเรียบร้อยฮะมาลุยเอ็นว่ายังอยู่ฮะยังอยู่
Onto his feet and just prod that one past Fabianski.
สองต่อหนึ่งแล้วนะครับยูริตีเดอมันนะเปลี่ยนสกอร์หน่อย
As I mentioned,
มาครับทุกคนหัวใจให้หน่อยครับ มาแล้วสองประตูต่อหนึ่งครับเลสเตอร์ซิตี้ตามมาจากโอกาสยิงหนึ่งหนึ่งนะ ตีเดอมันนะทำได้ครับ